โอเคนะคะทุกคนเราก็มาเล่นกับ เพื่อนนะคะในเกม Roblox นะคะ นี่เราก็จะมีแอสโตนะคะ เพื่อนคนใหม่ก็คือเพิ่ง add เรามาเลยก็คือเพื่อนที่โรงเรียนแหละ เดี๋ยวบอกก่อนอัดเลี้ยว อัดเลี้ยว อัดเลี้ยว นี่นะคะส่วนเราสว่างจี๊ดจ๊าดเลยเมื่อกี้โดนฟ้าผ่าเปี้ยงเปี้ยง นี่นะคะคือต้นที่เราได้มาใหม่
ต้นอะไรอะเธอ
ต้นใหม่
เธอเปิดไมค์แล้วใช่ไหม
เปิดแล้ว
เฮ้ยแสนดีเหรอ
ใช่
เดี๋ยวฉันเข้าไปด้วยจะเต็มไหม
แอสโตนให้อะไรฉันมา เดี๋ยวบอก thank ก่อน THANK เฮ้ยเนี่ยดู summer
เธอลืมปิดเสียง
โอ้จริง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 แต่ก็อยากเปิดอ่ะ
ฉันไม่รู้ว่ามันปิดเปล่าอะปิดไปก็ได้
ปิดไปแล้ว1 ล้านบาท ฤดู summer คือยังไงอ่ะเล่นไม่เป็น
ก็ลองเล่นก่อน
อะไรอ่ะ
มันเพิ่งอัปเดตเลยใช่ไหม
ใช่เธอต้นอันนี้มาอีกแล้ว
ฉันมีไข่สีทอง
ไหน
เหลืองหรือทองอ่ะ
เหลือง
ธรรมดาใช่ไหม
อืม
มันฉันไม่ซื้อ
อันนี้คือ ให้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนที่เธอมีหรือเปล่าไม่รู้ว่าอัปเดตยังไงไม่รู้
อะไร You do not have a pen in your hand.
คือเธอไม่มีผลไม้ที่จะเอามาไอ้นี่ไง
นี่ไงจะอะไรนะ Thank you Asto.
เธอต้องแป้งผลไม้อะไรนะ summer เหรอ
เดี๋ยวขอดูก่อนอันนี้ใช่ summer ไหมอ่ะ มันหยิบไม่ได้ไง ไหน อุ้ยใครทองรอง
แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ทำไมฉันเก็บต้นนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้ ไหนเอาอันนี้ไปให้ดู
ลองถามแสนดีดิ
ซีตัว grape plant grape plant อันไหนนะ
summer มันต้องเขียนว่า summer ป่ะเธอ
ไม่รู้
ลองไปหาดูในสวน
เนี่ยฉันลองเก็บอันนี้มามันเป็นแบบเนี้ย มันจะขึ้นมาให้เป็นแบบเนี้ยเธอ V ไม่ใช่ WINDSTRU ไหนลองไป เอ้า
ไม่ใช่
That not a summer plant เอ้า
ไม่ใช่ summer มันต้องเขียนคำว่า summer เลยสิเธอ
รับสาย
ใคร
ใคร ใครอะ
ไม่รู้
ทำไงอะทุกคน ใครรู้ช่วยบอกเราหน่อย
ใครรู้ให้คอมเมนต์บอกใช่ไหมเพราะว่าเพิ่งมาเล่น
ใช่ อะไรอะ
อ๋อฉันว่านะผลไม้มันจะเป็นผลไม้ summer หรือเปล่า ลองหาดูสิ
ทำไง อ่ะ
อืมลองพิมพ์ถาม
ทำไงอ่ะ ไหนเอาตรงนี้ดู
<laughs> เกิดอาการเล่นไม่เป็น
ใช่
มันจะต้องเป็น
ก็
summer หรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่ใช่ เออ มันต้องเขียนว่า summer เธอ มัน แล้วนี่มันฤดู summer ยังอ่ะ
ดูแล้ว เธอเนี่ยเธอไม่มาซื้อต้นใหม่เหรอจ๊ะ
เดี๋ยวไปดูก่อน
โอ๊ย เกมอัปเดตอะไรมาเนี่ย ไม่มีคำอธิบายเลย ใช่ไหม
ยัง
มัน
ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเรา
ใช่เกมปกติเกมอื่นมันจะมีคำอธิบายอะพออัปเดตมาแต่เกมนี้อะไรก็ไม่รู้ทุกคน
เขาบอกว่าเธอไม่รู้เองหรือเปล่า
เนี่ยดูดิ
เดี๋ยวให้คนอื่นมาคอมเมนต์บอกว่าเล่นยังไง
ทำไงอะเธอคนนี้
ฉันว่า
เนี่ย เธอ
อืม
เนี่ย ฉันถามคนนี้ เธอคุยกับคนนี้หน่อยไปให้ฉัน together and อะไรนะ
เขาให้เธอไปหาผลไม้ summer
นะอันไหนนะ
ไม่รับสายอ่ะ คือใครอ๋อเซน บอกใครก่อน
บอกอัธโตน
สถานีเอากระจกแปดเหลี่ยมมาตั้งไว้หน้าสวนกันผีไปดูดิ
ฮะ
<laughs> สถานีเอากระจกแปดเหลี่ยมมาตั้งไว้หน้าสวนกันผี ดีขอออกก่อนนะปวดคอ ดีออกไปแล้ว
ดีออกไป
ดิฉัน <laughs>
ดิเรียกด้วยนะว่าดิ นี่ฉันซื้อไข่มา ตอนต้นที่มันแบบราคาแพงๆฉันเห็นตอนนี้เลยราคาแพงเวอร์ นี่ แล้วพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวตื่นมาดู
ไม่รับสายอีก ซื้ออะไรนะ
ไข่มาฉันขอจิ้งจอกเถอะ ถ้าไม่ได้จิ้งจอก ฉันจะ อันนี้นะคะทุกคนสัญญาเลยถ้าฉันไม่ได้จิ้งจอกอะฉันลงคลิป twerk เต้น twerk ให้ดูเลย
วีด้าชวนฉันเล่นปลูกสวน วีด้าไม่ได้เข้ามาในนี้เหรอ
ใช่ เซิร์ฟเต็มไงตอนแรก
แล้วตอนนี้เข้าได้ยังอ่ะ
ได้เร็ว
เธอไปชวนวีด้าดิ ส่งคำเชิญ
วีด้าเชิญมาเชิญกลับ
ส่งมาเล่นส่วนนี้เพราะสารนี้เพิ่งออกไป
ใช่ โอ้ยแล้วเดินไกลด้วย ไม่ใช่นั่น not a summer plant
มันถึง summer หรือยัง
นี่ไงเธอดูอยู่เนี่ย ต้องให้
เธออันนี้ obby ของใครอ่ะ
ไหน
ข้างบนอ่ะ
ไหนเอาบี้อะไร
อ้าวนี่มันอ่ะ
เบล ลุงตีให้วันเกิด
อือหืออัดคลิปอยู่แป๊บนึง
<laughs> ไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไรอ่ะ ไหนอันไหนเอาบี้แม่
นู่น อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อนี่คือ summer เหรอ <laughs> เธอ
เฮ้ยเจ็บ
ฉันแค่ไม่รู้อยากขำ
ขำหน่อยไม่ได้เลย
อยากขำไอ้ผลไม้ข้างบนคือ summer เหรอ
ใช่
แต่แป๊บนึง
ทุกคนแม่เราไม่รู้
ไม่เอาใช่ป่ะ
เอา เยอะเอา เอา
ทำยังไงก่อน
ย่าไปพูดนะบอกว่า Mabel จะกิน KFC ก็บอกอ้าวมันลืมเลยวันเกิดที่หลังทุกปีเดี๋ยวมาเอาที่ลุงนี่เดี๋ยวลุงซื้อให้เพราะวันเกิดตรงกัน
ฮะ
อุ้ย
ได้กิน KFC หลายวันเลย
ย่าพูดนะเนี่ยไม่งั้น Mabel ไม่ได้กินหรอก
ว้าว
CPR ให้มาสิ
ย่ามาดูสวนหนูหน่อยได้ไหมอันนี้หนูทำเอง
แบ่งกันไหม
นี่ อันนี้หนูทำเดี๋ยวเราจะให้ทุกเดี๋ยวเราจะให้ย่าดูสวนเรานะคะ นี่หนูมีสัตว์เลี้ยงด้วยมีผึ้งมีตัวนาค นี่ตัวนาคส่วนหนูเป็นไงบ้างอันนี้ต้น Ember Lily
ไหนแอปเปิลลิลลี่เนี่ยเหรอ
เนี่ยใช่ อันนี้ต้นเห็ดสีทอง
ไหนเห็ดสีทองวะ
เนี่ย
มันแค่หายไปไหน
โอ้ใช่เหรอ
ใช่ มันเป็นต้นเห็ด นี่อันนี้ต้นถั่วยักษ์
เอาเปล่า
เอาหนูเอาอยู่แล้ว
100เดียวเหรอ
สองพ่อบอกเอา200
ใช่เหรอ
ใช่
เขาบอกเขาไม่ได้ให้200
แต่เขาให้เท่าไหร่ แบงค์เทา เอ
แบงค์เทาคือแบงค์อะไร
โอ้ my god แบงค์พัน
หลอกเล่น
เอา
<laughs>
แบงค์พันแม่ ไม่ต้องมาขโมยของหนูนะ
ขโมยอะไรไปเก็บของตัวเองเลย
ได้จ้ะแม่ แต่อยู่เย
กล่องเธออยู่ไห่น
ฮะ
กล่อง
ได้ เดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยว
แล้วก็กดอัดต่อนะ
เธอ
ฮะ
อัดอยู่อันนี้
อัดแล้วเหรอฮะ ฮะ
อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้เรื่อง ฮะ เมื่อกี้มันยังไม่ต่อเลยเอาให้มันต่อก่อน
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ลุงตีบอกว่าให้ไปซื้อ KFC เลี้ยงเพื่อน
ไปซื้อแล้ว
แม่ย่าบอกว่าแม่ให้ไปแล้ววันนั้นย่าให้ไป200 แล้ว
เฮ้ย วีด้าออกมาได้ไงอ่ะ
พ่อบอกเปล่าย่าซื้อ KFC ให้
หืม เอามา
ฮะ
พ่อบอก
เหรอ บอก Mabel มันอยากกิน KFC บอกแม่ไม่บอกหนูเดี๋ยวเอาตังค์ให้มันไปเลยให้มันไปซื้อเลี้ยงเพื่อน อุ้ยได้ตั้งพันเดี๋ยวเอามาแบ่งมั่ง
มีอุ้ยมี150มีเนี่ย
ฮะ <chuckles> เขาเขียนไว้เฉย
เดี๋ยวหายนะ
ตอน มัน restock มันขาย เสียดายตังค์ เสียโทรกลุ่มทำไม
ๆก็ไม่เป็นไรโทรกลุ่มเราไม่รับก็ไม่เป็นไร
อือหือ ดูสวนแอตตันดิ
อันนี้เธอกดแล้วใช่ไหม
อือหือในสวนแอตตัน
อืม เธอเราเมื่อกี้วีด้าเอามาจากไหนอะ
วีด้าบอกตอนมา restock มันขาย
ขายอะไรอะอันนั้นอะ
sugar apple ไม่ขายโอ้ยตัวอะไรขายอะกีวี
กีวี <laughs>
กีวีขายโอ้ย เบื่อต้นนั้นแหละ
วีด้าบอกเสียดายมันขายได้น้อยกีวีขาย
เดี๋ยวก็จะวางสปริงเกิล อุ้ย
ฉันอะซื้อเมล็ดมาเต็มเลยนะแต่ฉันยังไม่ได้ปลูกเลยหาที่ปลูกไม่ได้
เธอซื้อมาได้มาละ
ไม่ ของฉันอะในไอเนี่ยในกระเป๋าฉันอะมีเมล็ดพืชเต็มไปหมดเลย
ถามจริง
จริงฉันแล้วฉันก็ไปคราฟมาด้วยตอนนั้นอะ
ฮะ
อืมเต็มไปหมดเลยไม่รู้ต้นอะไรมั่ง
เดี๋ยว เธอ
เดี๋ยวฉันขอไปขุด อันนี้ออกก่อนสตรอเบอรี่จะไปหาที่ปลูก
ฮะ
โอ๊ยเต็ม
เธอขุดของไร้สาระออกก่อน
แป๊บนึง
นี่เดี๋ยวเราก็จะแล้วนางพญาผึ้งหายอะเธอ
เต็มแล้วมันค่ะ
เดี๋ยวเราจะคราฟของยังไงอะ เนี่ย
อืม
นางพญาผึ้งหายเราจะคุยกับคน ไหน
<laughs> ไม่รู้เดี๋ยวก็ถามคนอื่นเดี๋ยวก็มีคนมาบอก
ไม่แล้วมันมีให้คราฟของแต่นางพญาผึ้งอะ
เออ
เออ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะตรงไหนพิมพ์ถามวีด้าดิ
ไม่เป็นไร กีวีใคร นี่เธอฉันปลูกต้นกีวีเธอฉันปลูกสิ
ฉันยังหาที่ปลูกไม่ได้ฉันซื้อเม็ดมาเต็มเลย ฉันขอไปเคลียร์
ไม่เธอแถวไหนที่เธอไม่ใช้แล้วเธอโละออกไปให้หมดเลยเป็นแถวเนี้ยเนี่ยแถวนี้ที่ฉันอะเนี่ยฉันโละออกไปให้หมดแล้วเนี่ย
แป๊บนึงสิฉันจะไปเก็บก่อนโละ
นี่นะคะคือสวนของดิฉันแม่เป็นไงแม่อันนี้มีรั้วกันด้วยเนี่ยเดินเข้าเนี่ยสวนฝั่งนี้เดินชนต้นมะม่วงตาย
อืม เธออย่าเพิ่งดิฉันติดอยู่ในต้นอะไรเนี่ยฉันยังออกไม่ได้เลยฉันติดอยู่ในต้นอะไรวะเนี่ย
ฉันโละต้นอันนี้ออกแล้วนะเธอ
ดราก้อนฟรุตเนี่ยฉันติด
ใช่ฉันรื้อต้นออกนั้นออกแล้ว
ฉันเหมือนคนติดบั๊กเลยเดินออกไม่ได้ เฮ้ยเธอฉันติ
มาวุฒ
ดของแท้
เธอนะเนี่ยแพ็คมีแพ็คใหม่มา แพ็ค summer มีสระว่ายน้ำ
อืม
hard slider pink long beach chair แล้วก็ blue long beach chair
ประเด็นคือเล่นยังไง
ใช่ ยัวกีวีกีวีอันไหนอะมีกีวีสองอันอะ เธอตอนนี้ฉันสับสนมากเลยถ้ามันขึ้นกีวีคือฉันไม่รู้เลยนะเพราะฉันมีทางนกกีวีมีต้นกีวีอะ
<laughs> อืม
ขอลองเถอะถ้าคราวเนี้ยได้จิ้งจอกจะเต้น twerk ให้ทุกคนดูแบบลงช็อตนะคะแบบเต้น twerk แบบของแท้เลยอะ
ได้อะไร
ถ้าได้จิ้งจอกอะ อันนี้ใครนีโอเรโก้ ดูส่วนนีโอเรโก้สิ บอกนีโอก่อนว่าโทรไม่ได้นะ โทรไม่ได้นะ ได้นะ โทรไม่ได้นะ อัดอยู่ บอกนีโอไปก่อน เดี๋ยวนีโอโทรมาตูดตูดตูด
ไปถามนีโอดิเล่นไงจบนีโอรู้ทุกเรื่อง
นีโอรู้ทุกเรื่องพอเรียนปุ๊บ งง เนี่ยเธอนีโอมีนกคู่ด้วย และนีโอมีนกคู่ปีกไก่ย่างด้วยเธอ
อืม
เนี่ย
เป็นไงน้องคงติดไก่ย่าง
นกคู่โดนปิ้ง
อืม แล้วสรุปเล่นเป็นหรือยังก่อน
ไม่เป็น ต้นกีวีฉันโตยังเนี่ย ยังไม่โต กีวีเอกโอเค แอสโตน อุ้ยทองร้อง ว้าววีด้ามีของให้ด้วย THANK แตง เอาไปขายดีกว่า โอเค200,000คุ้มค่ามาก ฉันอยากได้ต้นเนี่ยเธอ เนี่ยอะไรลุบยุดเหรอ ลุบยัดเหรอ <laughs> ลบยัด <laughs> อะไรมันคือต้นอะไร
นี่ไงนี่
มันคือต้นอะไรอะ มันคือต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ยิ่งอ่านยิ่งแย่เธอ
รับยุทธเหรอ
ไม่ใช่
รับยุทธลุบยัดเฮ้ยเธอบานาน่าซีดขาย
เธอยิ่งอ่านยิ่งแย่
ทำไมอ่ะ
รูปยารูปยาอะไร โอ้ย
นี่ฉัน
ปวดหัว
ต้นกีวี 7% แล้ว ลุบยัดลุบ
เธออายเขา
ยุดอ่ะโอ้ดิโอ ให้ของอะไร อย่าให้มันเกิดกลางนะ ว้าย หมดแล้ว
เธอฉันงงอ่ะละ summer เป็นยังไงถามนีโอดิ ถามนีโอหน่อยว่า summer เป็นยังไงฉันงง
นิโอ
summer คืออหย่าง
summer
โอ้ฉัน
ทำไง นิโอรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกมอะ ไปขายโอ้ยขายไม่ได้ลืม
รู้ยังเอองั้นเราไปหาวิธีเล่นกันก่อนไหมถ้างั้นอ่ะ
นีโอบอกฮือ ไม่บอกครับนีโอบอก
เดี๋ยวก็บอก ไปหาวิธีเล่นกันก่อนไหม
นะ
พอยัง
นะ
เล่นต่อหรือพอแค่นี้ก่อนไปหาวิธีเล่นก่อนหรือไง หรือจะเล่นเอาไง
คือหมายความว่า
เลิกยัง
คือ
ไม่ จบคลิปยัง หรือว่าจะเล่นต่อ
แป๊บหนึ่ง
เต็ม
เต็มอะไรเธอฉันจะวางเครื่องสปริงเนี่ย สปริงก็ไม่ได้เลยเนาะ12แล้วนี่เพิ่ง8เองกีวี เหลือเชื่อ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอ
เฮ้ยไปด้วยไปรวมตัวกันก่อนเอาเมื่อกี้เธอถ่ายไปแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย